บักเด็กน้อยนี่เป็นตาซังอีหลีตัวนี่ มันดูถูกกูผู้นี้แบบเห็นเห็น มึงทาซะก่อนเด้อ กูกำลังใส่ความคิดอยู่ ใส่ความคิดว่าเสียจังไดให้มันเจ็บปวดในภายหลัง เอ้ย พากันไปขายหน่อยพวกนั้นเฮา มา มานำกูมาฮะ เอ้ยจะแม่นซวยเผลอรักษาแขนข้างนี้ไปซ้ำ แต่เอาเถาะเอาเถาะจังใดก็ได้มึงก็ ตายไปซะ มองนี่ อย่าว่าถึกซ้ำนี่ก็สิตายละได้ เฮ้บ่เลวข้าสันก็พยายามเขาพยายามเขา ถึงสิเป็นวิญญาณคำสาป แต่ก็ยังเสียดายแขนอยู่บ่ฮะ อี <laughs> มึงหูอยู่บ่ว่า มึงกับกูนั่นถูกจัดอยู่ในระดับพิเศษคือกัน กูละอยากสิหัว มึงกับกูนี่นะ เอ้ส่งไปแต่ดีใจแท้นออยากสิให้ย่องบ่เหรอแต่วิญญาณคำสาปนั้นบ่คือกันกับมนุษย์ การใส่ไสยเวทในการรักษาร่างกายนั้นเป็นแค่เรื่องง่ายๆ ว่าคำสาปที่แท้จริงนั้น มันเป็นจังใด กางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมาร เฮ้ย มันจบเรื่องแล้ว อย่าให้กูหมุน สิเปลี่ยนโตกับฟ้าวเปลี่ยน มึงเป็นอีหยังไปฮะ